ครับ นี่มาชม อีกเล้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งผมคิดไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่ากำลังอยู่กระบวนการก่อสร้างนะครับ ซึ่งต้นทุนการผลิตนะฮะก็เป็นต้นทุนที่ ถูกนะครับ ตอนนี้ ใช้วัตถุดิบนั่นก็คือ อ่า ต้นมันสำปะหลังนะครับ เอามา ทำเป็นผนังรั้วนะครับ อยากรู้ว่าทำอะไรแล้วก็รอติดตามกันชมกันดูแล้วกันนะครับ นี่คือโปรเจกต์ใหม่ที่ผมจะทำในช่วงเวลาที่ หลังจาก ช่วงโควิดนะครับ ติดโควิดชีวิตไม่หยุดนิ่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ทำคอกนะครับ คอกเป็ดคอกเป็ดแต่ว่ายังไม่กั้นห้อง ในนี้จะกั้นได้อยู่ประมาณสามห้องนะครับ อ่านะครับเนี่ยก็จะกั้นตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปกั้นตรงนั้นห้องหนึ่งให้รวมๆแล้วทั้งหมดในพื้นที่ตรงนี้ มี คอกเป็ดอยู่สามห้องนะครับ ลงทุน ด้วยวัสดุ ที่ประหยัดประหยัดมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือ ต้นมันนะครับ เอามา ถักทอเรียงเป็นผนังกำแพงรั้วกั้น คอกเป็ดนั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดที่รอติดตามชมวิถี เกษตรหลัง จากที่กระทบโควิดก็รอติดตามชมแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ให้ชมคร่าวๆก่อนแล้วกัน นะครับ สวัสดีครับ